สวัสดีค่ะพ่อหวาดค่
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อหวาดครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อหวาดค่ะ
ครับ
เป็นคลิปที่สองค่ะ ของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
ครับ
คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วว่าสั่นฝันจังไหนคุณพ่อ
ฝันว่าไปมาจากตลาดไปเห็นสองแม่ลูก ก็เลยเดินคู่ก็เพิ่นมา
ค่ะ
ก็ไอ้แม่ลูกลูกคนนั้นก็ ลูกสาวเพิ่นก็ท้อง
อืม
ท้องก็เอาหัวไปชนกัน
ค่ะ
ไปชนกันลูกสาวเพิ่นบ้านนี้พอก็ถามว่าเอาหัวมาห่อนแท้นี่เพิ่นก็ย่างไปไป ไปถึงไอ้ห้องพักเพิ่นก็ไขกุญแจบ้านนี้ก็กลับมาก็ไปเห็นคนไอ้หาบน้ำ
ค่ะ
หาบน้ำก็ไป หาบน้ำไกลก็เหลียวไปเห็นเด็กน้อย เห็นเด็กมันมาสามคนมันก็เลยแนมไปเบิ่งเห็นไอ้อีกผู้หนึ่งย่างให้เขาไม่ให้เขามาหาไอ้เอื้อยเขา
ค่ะ
คนน้อยๆนั่นวันนี้ให้วันนี้ก็ กลับมาเอ๊ะไปจังไหนหรือก็เจอบ่ได้แล้วซ้ำนี่ล่ะ
อืม
อืมฝันซ้ำนี่เนาะ
<laughs> อ่าอ่า
บ้านนี้
ฝันเห็นผู้หญิงท้อง
อ้าวเพิ่นยิงเข้า
ผู้หญิงนี่ยังมาแต่ไสคุณพ่อ
อ่าเพิ่นมาจากตลาดเพิ่นมาตลาดอันนี้จะกลับไปที่พัก
อืมเพิ่นมาจากตลาดเนาะ อืม
กลับไปที่พักก็ ก็เดินคู่กันเพิ่นมา
ครับ
กับแม่เพิ่นกับลูกเพิ่นกับผม
ครับ
ค่ะ
บ้านนี้ก็
อืม
ผมก็เอาหัวไปชนก็ไอ้ลูกสาวเพิ่นว่าเอ้เป็นยังหัวมันห่อนแท้
อืมครับ
เพิ่นก็ไปถึงที่พักเพิ่นไอ้ลูกสาวเพิ่นก็เปิดประตู
ครับ
เปิดประตูเข้าไอ้ที่พักเพิ่นแล้วก็ต่อมาก็ไปมาเห็นมีมีมียิ่งหาบน้ำกำลังหาน้ำไปไกลเติบอยู่ เห็นแนมทำถอดทับไฟนั่นละ
ค่ะ
เก๋เป็นหาบน้ำน้ำก็เหี่ยเป็นสายไปพอก็ไปจับน้ำเบิ่งว่าเพิ่งหาบใหม่ๆก็แนมไปเห็นเขาหาบน้ำอยู่ไกลๆนู่นน่ะเขาไปไกลแล้วทีนี้ก็ต่อมาก็ไปเห็นเด็กน้อย
อืม ครับ
เด็กน้อย มันเล่นกันอยู่สองคน แล้วต่อมาก็อีกคนนึง เดินมาน้องคนน่ะคนน้อยๆเดินมาไอ้ปากก็เยินๆ
ครับ
<laughs> วันนี้ แล้วก็ต่อมาก็จำบ่ได้เลยบัดนี้
เออครับ
หูเมื่อ
เห็นเด็กน้อยสามคน
ครับ
แล้วอีกคนหนึ่งที่ไหมานี่เป็นคนที่สี่บ่คุณพ่อหรือว่าจังได
คนที่สาม
คนที่สาม
อ่าเพราะอยู่นะสองคนแล้ว
อืมก็ไหมาอีกคนหนึ่ง
แม่นครับ
โอ้เนี่ยเห็นเด็กน้อยสองคนอยู่เนาะแล้วก็อีกคนหนึ่งไหมาไหมาหาสองคนนั่นละ
อ่า อ่าให้มา เออให้มาหาสองคนนั่นละ
อืม
ก็มาร่วมกันเป็นสามแม่นบอกคุณพ่อ
แม่นครับ อ่า
อืมไห้นี่ไห้แบบได้แบบ แบบห้องไห้เสียใจมากแบบคักเลยบอกหรือจังได
แม่นครับ ก็เขาให้มาหาสองคนนั่นละที่ว่านั่งอยู่หั่นน่ะ
อืมค่ะ
อืมครับ
เออ
แต่ว่าสามคนเด็กหน่อยสามคนนี่เป็นพี่น้องกันบ่ หรือว่าจังใดในความฝัน
แต่คิดว่าจะเป็นพี่น้องกันนั่นแหละ
อืม เพราะว่า
แต่ว่ามันมันอยู่ไกลนะอยู่ไกลไม่ได้อยู่ใกล้
รุ่นเดียวกันบ่
เออน้อยกว่าไอ้คนที่ว่าให้นั่นน้อย
อืม
น้อยอยู่
ค่ะ
แต่ไอ้สองคนนี่ก็ประมาณเข้าประมาณปหนึ่งปสองนี่ละ
อืม
สองคนน่ะที่ว่านั่งเล่นกันนะนะ
ค่ะ
แล้วก็โตมาก็พ่อก็จำไม่ได้แล้วหูเมื่อ
จำบ่ได้เลยเนาะ คุณพ่อจะตีเป็นตัวเลขให้ตัวใดบัดนี้ครับฝันเป็นเป็นเป็นช็อตเนาะครับเนาะสามช่วงเนาะ
อืม
เอาเอาห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์
เออก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ได้ แล้วก็
อืม
สี่สี่ศูนย์ก็สามหนึ่งเนี่ยแต่สามหนึ่งพ่อก็มักอยู่
ครับ
อืม
สามหนึ่งเนาะ
เป็นเลขตีจากฝัน
อ่า
เด็กหน่อยเด็กหน่อย
เนาะ
อ่า
สามคนเนาะเด็กหน่อยสามคน
ค่ะ ห้าห้าศูนย์นี่ตีจาก เอาหัวส้นกันบอกคุณพ่อ
เอาหัวชนกันหัวชนกับ
ครับ
อืม
ลูกสาวเพิ่น
อ๋อหัวกับหัวมาส้นกัน
อืม
ครับ
บาดนี้ศูนย์นี่ก็
ศูนย์นี่ก็เป็นเออ
กลมๆบ่หรือจังได
ก็เอาตีว่าเป็นหัวแล้วกัน
อ๋อหัวมันกลมเนาะ
อืมหัว
เออหัวมันกลมก็เอา
หัวกลม
ค่ะ ก็ได้เอาศูนย์ใส่
เอาหัวเออเอาศูนย์
ๆครับ
อืม
ใส่
สี่สี่ศูนย์นี่ก็คือตีมาจากผู้หญิงสองคน
ค่ะ
แม่น
อืมครับคุณพ่อปกติมาให้เนาะครับเนาะ
อืม
แล้วหนึ่งสามตัวเหรอคะ
เป็นตัวเลย
แต่ไอ้หนึ่งหนึ่งนี่เอาเด็กน้อยสาม
อืม
อ๋อ
คนนะ
เด็กหน่อย
เด็กหน่อย
ตีคน
สามคน
สามคนเด็กหน่อยสามคน
แม่นครับ อ่า
คุณพ่อก็เลยใหายเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ แล้วก็สองโตสามหนึ่งนี่
และสามหนึ่งนี่ก็มักอยู่
มัก
เด็กหน่อยสามคน
สามหนึ่งก็ถ้าตีเป็นก็ว่าเอาพ่อไปใส่ก็ไออีกคนหนึ่งมันก็ไม่ได้น้องก็ต้องเอาเด็กน้อยละ
อืมครับ อืมเด็กหน่อย
อืม
แต่ว่าสามหนึ่งนี่ก็มักอยู่ในใจอยู่
สามคน
ค่ะ มักในใจเนาะ
อ่า อ่า
เด็กหน่อยน้ำหนึ่งเด็กหน่อยสามคนเห็นอยู่กับ
แม่ อ่า
อืม
สามหนึ่งเนาะครับเนาะกัน
สามหนึ่ง
แม่
ไว้หรือว่า
ค่ะ
แม่นอยู่กันไว้อ่า
จะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สามตัวก็ได้ครับ
ค่ะ
ห้าห้าศูนย์สี่สี่ศูนย์กับตีจากความฝันชุดแรกเนาะครับเนาะ
ครับ
ช่วงแรกที่คุณพ่อว่าฝันเห็นผู้หญิงสองคนย่างมาหาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
คุณพ่อก็ได้ย่างไปเอาหัวไปส่วนกับลูกสาวเพิ่นเนาะ
อ่า แม่น
คุณพ่อมันก็ตีมาให้ห้าห้าศูนย์กับสี่สี่ศูนย์ผู้หญิงสองคนน้ำสี่เนาะคุณพ่อเนาะหัวส้นกันสี่สี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์เอาหัวส้นกันพร้อมปานก็ไม่ส่วงที่สองส่วงที่สองครับฝันเห็นเด็กหน่อยสามคนเนาะ
เนี่ย
ตีมาให้เป็นสามหนึ่งหรือว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะสิตีเป็นตัวใดแต่ว่าเห็นผู้หญิงหาบน้ำนี่เขาสิตีเป็นตัวใดล่ะอันสาวหนึ่งหรือว่าเพราะว่าผู้หญิงหาบน้ำนี่ย่างไปแล้วแม่นบอกคุณพ่อ
มันไม่ไกลแล้วหาบไปไกลแล้ว
โอ้
หาไปไกล
หาบไปไกลแล้ว
อ่าหาบไปไกลแล้ว
แต่ตอนหาบมาไกลๆนี่เห็นบ่
บ่บ่
บ่เห็นเห็นเห็นแต่ส่วงไกล
เห็นแต่หลังใบๆ
แม่น
อืมแสดงว่า
ๆบ่แน่
เห็นแต่หอยน้ำหอยน้ำมัน
เห็นแต่ห้อย
อ่าหอยน้ำ
แต่ว่าเห็นเห็นตอนเพิ่นหาบอยู่บ่คะ
เออเห็นอยู่เห็นไกลอยู่ไกลมันก็สาไฟแล้ว
หลังไวๆเลย
อืมบ่แน่ค่ะท่าน
ไกลไกลแล้ว
อืมครับ
ผู้ชม เลขงวดนี้อาจสิเป็นเลขหามก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าคุณพ่อให้มาก็เป็นเลขหามได้เลขเบิ้ลได้เนาะค่ะ
อ่าฮะฮะ
ห้าห้าศูนย์นี่
อาจจะเป็น
สลับกลับเอาค่ะ
อาจจะเป็นหาศูนย์หาหรือจะเป็น
แม่น
ค่ะ
สี่ศูนย์สี่เนาะ
เออ
บ่แน่ค่ะ เพราะว่า
แม่นอยู่
คุณพ่อนี่เพิ่นฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิงคนที่หาบน้ำนี่เป็นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มคุณพ่อ
ก็ไปเชิงเท่าก็ประมาณสี่สิบห้าสิบนี่ละ
อืมประมาณกลางไว้กลางคนเนาะ
บ่ทันเฒ่าเนาะค่ะ
ยังยังยัง
ตีเป็นผู้หญิง
แล้วผู้หญิงที่หาบน้ำนี่มีท้องบ่หรือว่าบ่ท้อง
บ่บ่บ่มี
บ่ท้องเนาะค่ะเป็นผู้หญิงปกติ
อ่า แม่น
หาบน้ำท่านผู้ชม
หาบน้ำอ่า
ตีเอาเด้อค่ะตัวนี้ค่ะคุณพ่อเพิ่นบ่ได้ตีให้เนาะค่ะ
ครับเพราะว่าคุณพ่อว่าเห็นแตะลังไวๆไปไกลแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
อ่าไกลแล้ว
อืมเป็นถังมีน้ำในถังแม่นบ่คุณ
อืม
มีมีมี
พ่อ เพราะว่าคุณพ่อเห็นน้ำมันเฟียดใส่ดินอยู่แม่นบ่
อ่าแม่นครับอ่าเป็นรอยเป็นทางไปเลย
อืมเป็นเป็นห้อยไปเลยเพิ่นว่าค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ผู้หญิงหาบน้ำผู้หญิงน้ำซีค่ะท่านผู้ชมถังน้ำนี่บ่ฮู้ว่าสิเป็นหนึ่งหรือว่าสิเป็นศูนย์เนาะค่ะ
หรือจะเป็นศูนย์ ครับ
แม่นอยู่ฮะ
ถ้าเป็นหนึ่งนี่ก็สิเป็นหนึ่งสี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
หรือจะเป็น
อ่าแล้วแล้ว
แอดตีให้
ศูนย์สี่ศูนย์
แต่ตีเอา
เนาะค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นศูนย์นี่ถ้าถังน้ำเป็นศูนย์ก็สิเป็นศูนย์สี่ศูนย์ค่ะ
อ่า
เป็นแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะพ่อหวาดมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
โอ้เมื่อคืนนี่ลืมลืมได้บอกว่า ฝันเห็นนี่คนใกล้ๆบ้านกันนั่นน่ะฝันเห็นเขาสวมชุดไทย แต่ฝันเห็นเขาแต่ว่าบ้านเลขที่เขาน่ะเจ็ดห้า
บ้านเลขที่เขาเจ็ดสิบห้า
แม่นครับเจ็ดสิบห้า
อื มค่ะ
อ่า
อายุเขาจักปีจำได้บ่
ประมาณหกสิบสองอ่ะละ
หกสิบสองปีเนาะค่ะเป็นอายุของคนที่ฝันเห็นเนาะค่ะ
ครับอ่า แม่นครับ
แต่ส่วนมากนี่คุณพ่อนี่ถ้าฝันเห็น ผู้ใดมักสิออกบ้านเลขที่แม่นบ่คะคุณพ่อ
แม่นครับแม่น
สิบ่ออกอายุแม่นบ่
บอบอจะจะออกบ้านเลขที่
อ๋อถ้าฝันเห็นไผกะสร้างคุณพ่อนี่สิไปถามบ้านเลขที่เลยแม่นบ่
แม่นครับครับ
อืมแม่นบ่บัดนี้
แม่น
แม่นแม่นบ่
อ่า
ถ้าฝันแนวนี้ยามใดออกทุกเทื่อแม่นบ่คุณพ่อ
ออกทุกเทื่อ
ยังงวดที่ผ่านมาที่คุณพ่อว่าโค้งสุดท้ายนะคุณพ่อฝันเห็นไผ
ทีทีแรกพ่อฝันเห็น เปิ้ลอยู่ร้านร้านนี่ละ
ค่ะ
ฝันเห็นว่าไปเคกหัวเขา
ค่ะ
แต่ไปไปบ้านเลขที่เขา มันออกหนึ่งหนึ่งบ้านเลขที่เขาหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เออแล้วมาฝันชุดที่สองนี่อีก
ค่ะ
ก็ฝันเห็นคนใกล้ๆกันล่ะแต่บ้านเลขที่เขาเก้าแปด
ค่ะ อืม
นี่นี่มาฝันครั้งที่สามครั้งที่สาม
ครั้งนี้บอกครั้งนี้บอกล่าสุดเนี่ยครั้งที่สามเนี่ย
แม่นครับ ครั้งนี้ละ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็ ฝันเห็น ตัวเขา ตัวตัวไอ้ตัวป้าอันนี้ก็บ้านเลขที่เขา
ครับ
เจ็ดที่ห้า
อืม
อ๋อ
อ่า
ที่ที่ที่เล่าให้ฟังนี้ก็คือล่าสุดเนี่ย
แม่นครับแม่นครับ
ฝันเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
เออฝันเมื่อคืนนี้ครับ
อืมฝันเมื่อคืนนี้
อ่าอ่าอ่า
คุณพ่อเนี่ยฝันเห็น คนหูจักสามเถื่อออกบ้านเลขที่ทั้งสามเถื่อเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
บ่ได้ออกอายุเลยคุณพ่อว่าซั่นถ้าฝันเห็นผู้ใดมักจะมา
ค่ะ
อ่า
บ้านเลขที่เนาะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังอีกบ่
หมดแล้วครับหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ
มีมีซ้ำนี่แหละครับอ่า
ครับ
ค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะขอบคุณพ่อหวาดได้หลายค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณพ่อหวานครับ
ขอบคุณครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อหวาดค่ะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพ่อหวาดนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผู้หญิงสองคนเพิ่นว่าเป็นแม่กับลูกเพิ่นว่าย่างออกมาจากตลาดเพิ่นว่าค่ะพ่อหวาดนี่ก็ได้ย่างไปหา ไปหาแล้วเอาหัวของพ่อหวาดนี่ไปส้น กับหัวของลูกสาวผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นว่าค่ะพอส้นแล้วพ่อหวาดก็เลยว่าหัวของลูกสาวผู้หญิงผู้นั้นคือห่อนแท้เพิ่นว่าค่ะ พ่อหวาดก็ฝันต่อไปอีกฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะผู้หนึ่งหาบน้ำย่างไปนำทางเพิ่นว่าย่างออกหนีจากพ่อหวาดเนาะค่ะย่างไปเรื่อยแต่ว่าพ่อหวาดนี่แนมเบิ่งพื้นดินนี่เห็นน้ำนี่เฟือดหยดลงเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็แนมไปเห็นอีกเพิ่นว่าค่ะเห็นเป็นเด็กน้อย สองคนเพิ่นว่าย่างมาเพิ่นว่าแล้วมีเด็กน้อยผู้ชายอีกผู้หนึ่งแล่นมานำก้นแล้วก็ไหมานำก้นมาหาเด็กน้อยสองคนที่ย่างมาตอนแรกเนาะค่ะร่วมกันเป็นเด็กน้อยสามคนเพิ่นว่าค่ะพ่อวาดนี่ก็ได้ได้ตัวเลขค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะตัวเลขก็คือเลขห้าห้าศูนย์ค่ะเป็นเลข ตีจากฝันเนาะค่ะเพิ่นว่า หานี่มาจากไสหานี่ก็คือเป็นหัวเนาะค่ะหัวสองหัวส้นกันเพิ่นว่าเป็นห้าห้าเพิ่นว่าค่ะศูนย์นี่หัวเป็นกลมๆเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีให้เป็นศูนย์เนาะค่ะร่วมกันสามตัวเป็นห้าห้าศูนย์ค่ะ ส่วนหนึ่งหนึ่งนี่ตีจากเด็กน้อยสามคนเนาะค่ะเด็กน้อยนี่น้ำหนึ่งอยู่แล้วเพิ่นก็เลยให้เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามตัวค่ะ ส่วนสี่สี่ศูนย์นี่ก็ตีจากผู้หญิงเนาะค่ะผู้หญิงสองคนย่างมานำกันเพิ่นว่าค่ะศูนย์นี่เพิ่นคิดว่าผู้หญิงนี่น่าจะเป็น คนที่เสียชีวิตแล้วเพิ่นว่าน่าจะบ่แม่นคนเนาะค่ะน่าจะเป็นผีเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีให้เป็นศูนย์เนาะค่ะเป็นสี่สี่ศูนย์เลขสามตัวค่ะสามหนึ่งนี่ตีจากเด็กน้อยสามคนเนาะค่ะตีเป็นสามเพิ่นว่าหนึ่งนี่ก็ตีจากเด็กน้อยเนาะค่ะเป็นสามหนึ่งค่ะ ส่วนเจ็ดห้านี่ เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเพิ่นว่าค่ะเจ็ดห้านี่เป็นตัวเลขบ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่ ของผู้หญิงที่เพิ่นฝันเห็นเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็นผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะค่ะ คนหูจักกันนี่ละเพิ่นว่าค่ะใส่สุดไทยเพิ่นว่าค่ะแต่งตัวงามใส่สุดไทยตื่นยามมื้อเช้ามาพอวาดนี่ก็เลยไปถามเนาะค่ะว่าบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดเนาะค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าเจ็ดสิบห้าเนาะค่ะเพราะว่าพ่อวาดนี่เป็นผู้ที่ฝันแนวนี้เราฝันแม่นเพิ่นว่าฝันสั้นๆ ฝันแม่นฝันเห็น ผู้ใดก็ตามเพิ่นว่าถ้าเพิ่นฝันเห็นผู้ใดก็ตามเนาะค่ะ มันสิออกบ้านเลขที่เพิ่นว่าสิบ่ออกอายุเนาะค่ะสิออกบ้านเลขที่เพิ่นว่าค่ะฝันแบบนี้มาสองเทื่อกับเข่าตรงๆมาสองเทื่อแล้วเนาะค่ะเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สามที่พ่อวาดเพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้หญิง คนหูจักกันใส่สูทไทยแต่งตัวงามเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยไปถามบ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าเนาะค่ะบ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าวงกลมให้เน้นเพิ่นว่าค่ะมักแห้งคือตัวนี้ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อวาดค่ะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับพ่อวาดสุขหูสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะพ่อวาดเป็นผู้ที่ฝันแม่นงวดที่ผ่านมาไหมาสามโตกับสองโตเนาะค่ะถือว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะ งวดนี้ขอให้มาขอให้ปังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจคลิปที่สาวหนิงนำเสนอสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ ค่ะคลิปนี้สาวหนิงขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ